สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Dungeon Artifact แบบง่ายๆนะครับ วิธีการนั้นคือการใช้ Tidy Save ครับผม สำหรับคนที่งงว่า Tidy Save คืออะไร มันก็เหมือนการเซฟปกติแหละฮะ แต่เวลาเซฟเนี่ยมันจะทำให้ไฟล์น้อยลงในการลบมอนที่อยู่ห่างจากเราออกไปครับ จะทำให้ไฟล์เซฟน้อยลง เท่ากับว่า เราสามารถใช้ลง dungeon ได้เพราะมันจะไม่ทำให้มอนเกิดขึ้นมานั่นเอง แต่สำหรับคนที่เจอพวกยูนิคอร์นหรือตัวอะไรที่ต้องการจับอยู่ด้านนอกอะถ้ากดอย่างเงี้ย แล้วเรายังไม่ได้จับมันไว้อะหายเหมือนกันนะบอกไว้ก่อนเลย เพราะงั้นได้ใช้ก็คิดดีๆแล้วกันนะครับ เข้ามาใน dungeon ได้เลยฮะ ระหว่างเราอยู่ dungeon แล้วก็กดใช้เป็นระยะระยะไปนะก็ค่อยกด save ไปแล้วก็วิ่งไป นี่ผมเอาตัวเวลหนึ่งมาเลยนะมันไม่จำเป็นต้อง ใช้ของอะไรอยู่แล้วเพราะยังไงก็ไม่เจอมอนอะ วิ่งมาแล้วกด save ไป ในการนี้มันก็จะง่ายฮะ ง่ายมากเลยว่าแต่เราก็ไม่ได้ของจากมอนเนี่ย ซึ่งถ้ำที่ผมเลือกลงมาเป็นถ้ำลาวานะฮะ เป็นถ้ำที่ให้ผลตอบแทนดีมาก เพราะมันจะทำให้เราสามารถหาของมาใช้ต้นเกมได้ง่ายมาก ผมพูดถึงไอ้หน้าไม้นั่นอยู่นั่นแหละ ท่านไม่น่าจะได้ยินเสียงเกมเราผมปิดเอาไว้แต่ว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้ดังมาก ขนาดเปิดไปนิดเดียวเอง นะเจอทางผ่านแล้ว แค่โดดข้ามไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว อย่าลืมกด save เป็นระยะด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมอนเกิดเดี๋ยวได้ชิบหายกันหมายวอดแน่ เลี้ยวขวามาก่อนแล้วแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย ฮะกด save ฮะ ไม่อยากเจอมอนไม่อยากเจอหน้าใครทั้งนั้น ตอนนี้น้ำหมดแล้ว ปกติแล้วตัวเวลหนึ่ง แต่แค่ห้องเข้าห้องเลี้ยวขวาไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ถึงแล้วล่ะ อ่านี่ไงความชิบหายที่ผมพูดถึง มัน spawn แต่มีมีเยอะแล้วมีแค่มันตัวเดียว เก็บแล้วเราวิ่งฮะ มันจะมองไม่เห็นผมไหม ไม่ถือว่ารอดไปแล้วเนี่ย นี่ฮะเรามาถึงแล้ว โดดข้ามไป artifact ชึบ เรียบร้อย artifact ที่เราต้องการ แค่นี้เราก็สามารถเก็บได้แล้วฮะ แต่ผมเก็บมาแล้วนะ มาทำคลิปมาหลายรอบแล้ว ก็ จริงๆเยอะกว่านี้แหละ เล่นโหมดหมีแล้วก็โดดลงไปได้เลยฮะ แล้วก็ไปเลือกจุดเกิดที่เราเซฟไว้เอา ซึ่งนั่นแหละฮะ มันก็เป็นตรงที่เราต้องเอาแท่นบูชาไปใช้ฮะ ตอนนี้นี้ผมไม่มีจุดเกิดเพราะเป็นตัวสร้างใหม่ เอาเลยครับผม สำหรับทริคในวันนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย